สู้ไม่ถอย โบลี่หางบซื้อเชลซี โนนี่ประเดิมอังกฤษสวย เผยตัวคนปล่อยชาโลบาพ้นทีม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับมาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะใครที่ดูแล้วชอบใจกันแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันนะฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ฝากทุกช่องทางด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามใครยังไม่กด Follow นะฝากทุกช่องทางของ bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมอ้าวมาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่เมื่อวานประเดิมนะครับผมประเดิมทีมชาติแล้วเรียบร้อยนะกับโนนี่มาดูเอเก้นะครับผมเมื่อวานเนี่ยลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับผมไปทั้งหมด 24 นาทีนะแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับผมลงมาแป๊บเดียวประมาณ 10 นาทีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แอสซิสต์ให้กับแฮร์รี่เคนได้เลยประเดิมทีมชาติสวยงามมากนะครับผมทีนี้เนี่ยเอาสถิตินะของโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับผมอ่ะลงเล่นนะครับผมไปทั้งหมด 24 นาทีในเกมที่เจอกับฟินแลนด์เมื่อวานนะสัมผัสบอลทั้งหมด 25 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 12 จาก 16 ครั้งผ่านบอลถึงพื้นที่สุดท้ายได้ 1 ครั้งเลี้ยงผ่านสำเร็จ 1 ครั้งแย่งบอลกลับมาครองได้ 2 ครั้งโดนบอลพื้นสำเร็จ 1 จาก 3 ครั้งแล้วก็ดวลกลางอากาศสำเร็จ 1 ครั้งสร้างโอกาสได้ 1 ครั้งทำได้1แอสซิสต์นะครับผมก็ เมื่อวานลงมาก็ถ้าที่ดูต้องบอกอย่างนี้ดูไฮไลท์เนาะแล้วก็ ก็รู้สึกว่าได้ความมั่นใจมาจากที่เล่นให้กับเชลซีนั่นแหละและลองไปหาดูไฮไลท์เลยนะลูกที่มาดูเอเก้ส่งให้แฮร์รี่เคนเมื่อวานน่ะนั่นน่ะคือสิ่งที่เราขาดเว้ยกับเชลซีคือนั่นก็คือกองหน้าที่แม่งแบบจับ แล้วยิงเลยอ่ะถูกป่ะลองคิดภาพสมมติเป็นลูกนี้ส่งมาดูเอเก้ส่งให้ไอ้แจ็คโอ้โห ล็อกนู่นล็อกนี่รอนู่นรอนี่โดนแย่งจบเลยนะครับผมก็เนี่ยแหละนั่นก็คือสิ่งที่เมื่อวานพูดในไลฟ์ไปเนาะว่าเรายังขาดในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะก็แต่ก็ดีใจด้วยนะโนนี่มาดูเอเก้นะครับผมลงไปก็ทำผลงานได้เลยขอให้เป็นปีที่ดีแล้วกันนะแล้วก็เป็นปีที่ดีต่อๆไปของมาดูเอเก้แล้วกันนะครับ โอเคอ้าวส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงเสี่ยท็อดกันหน่อยโอ้โหช่วงนี้ก็พูดถึงเยอะนะจริงๆก็คงจะพูดไปจนเนี่ยไปจนแบบจนกว่าจะมีพรีเมียร์ลีกกลับมาอีกรอบนึงเลยนะครับผมอันนี้เนี่ย รายงานจากคาเวโซเฮโกนะครับผมของ Sky Sport นะบอกว่า โบลี่เนี่ยมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าตามแผนนะครับผมนั่นก็คือซื้อหุ้นของเชลซีนะแม้ว่าเคเลแคปิตอลเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะขายหุ้นประมาณ 62% ของพวกเขายังไงก็ตามนะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีนักลงทุนนะได้ติดต่อกับโบลี่ในเดือนที่ผ่านมานะเพื่อขอซื้อหุ้นของเคเลแคปิตอลนะซึ่งพวกเขาเนี่ยเชื่อว่าข้อเสนอเนี่ยจะน่าสนใจมากจนนักลงทุนของเคเลเนี่ยต้องพิจารณานะครับผมโดยการตัดสินใจว่ายอมรับหรือปฏิเสธข้อเสนอเนี่ยขึ้นอยู่กับเอ็กบาลีแล้วก็เฟลิซิโนนะเคเลแคปิตอลเนี่ยมั่นใจว่าจะยังคงเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเชลซีในระยะยาวนะครับผมและการตัดสินใจเด็ดขาดเนี่ยว่าจะไม่ขายหุ้นด้วยนะ โบลี่เนี่ยไม่มีความสุขกับโครงสร้างของเจ้าของปัจจุบันเลยนะครับผมแต่ยังไม่มีการได้ยินนะจากนักลงทุนคนอื่นไม่ว่าจะเป็นฮันยอกวิสนะครับผมหรือมาร์ควอเตอร์สนะทีนี้เนี่ยความกังวลหลักๆของโบลี่เลยนั่นก็คือแนวทางของเชลซีเนี่ยความคืบหน้าในการพัฒนาสแตมฟอร์ดบริดจ์ใหม่นะนอกจากนี้ยังเป็นความไม่ลงรอยกันที่อยากให้โปเชติโนอยู่ด้วยแต่สุดท้ายทีมก็ปลดเขาออกไปในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาในช่วงแบบต้นซีซั่นเนาะต้นแบบในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมทีนี้ มีรูปจาก Sky Sport มาให้ด้วยนะอันนี้อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วแหละว่านี่ก็คือสัดส่วนทั้งหมดเนาะของผู้ถือหุ้นปัจจุบันนะครับผมก็ฮันยอกวิสนะประมาณ 13% ใช่ไหมมาร์ควอเตอร์นะครับผมประมาณ 13% เหมือนกันเช่นเดียวกันกับท็อดด์ โบลี่นะแล้วก็เคียเล็กแคปิตอลนะครับผมถือหุ้นใหญ่เลยประมาณ 62% คิดแบบนี้แล้วกันนะครับผม 61-62% ประมาณนี้ก็ แต่เขาบอกว่าในของเคียเล็ก60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีของไอเอ็ดบาร์ลี่เนี่ยอยู่แค่ 2% เท่านั้นเองนะทีนี้ก็ต้องมารอดูกันแหละว่าสุดท้ายเนี่ยท็อดด์ โบลี่เนี่ยแล้วก็กลุ่มทุนใหม่สมมติถ้าเขาไปหาระดมทุนมาได้จริงๆเนี่ยจะมาซื้อเคียเล็กได้หรือเปล่าจะมาซื้อหุ้นจากเคียเล็กได้หรือเปล่ารอติดตามกันไปการซื้อในซื้ออีกทีหนึ่งไอชิบหายอย่างงงเลยนะครับผมรอติดตามมาต่อไปแล้วกันมีข่าวเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของปลดไปใช่ไหมเรื่องของการปลดพอสไปใช่ไหมทีนี้ มีเรื่องของเทรเวอร์ชาโลบาด้วยนะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยรายงานจากเบนเจคอบพูดเรื่องนี้ได้น่าสนใจนะครับอันเนี้ยเบนเจคอบเนี่ยพูดใน byline นะครับผมในการที่ดีลของเทรเวอร์ชาโลบาเนี่ยมันเกิดขึ้นนะแล้วก็เขาบอกว่าผู้อยู่เบื้องหลังมีข่าวมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตเลยนะครับผมว่าการตัดสินใจของเชลซีเนี่ยที่เซ็นโทนซินอาราบิโอโยเข้ามานะครับผมและจับดองเทรเวอร์ชาโลบาเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องปล่อยยืมตัวที่คริสตัลพาเลซนะครับผมเขาบอกว่ามันไม่ได้ถูกสั่งการจากเอ็ดบาร์ลี่หรือเฟเลซิโนเลยนะครับผมเขาบอกว่ามันเป็นการเรียกร้องกระทันหันของไอ้2ตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือ2ผู้อำนวยการร่วมนะก็คือ2คนนี้นั่นคือพอลวินเซลี่แล้วก็ลอเรนซ์จวตนะครับผมและสุดท้ายเนี่ยมาเลสกาเนี่ยก็ลงชื่อยินยอมปล่อยตัวของเทรเวอร์ชาโลบาไปนะซึ่งมันใช้เวลาแค่2สัปดาห์เท่านั้นเองกับการประเมินชาโลบาในสนามซ้อมที่คอปแฮมนะครับผม คือ มันก็มีความแปลกบางอย่างนะคือเรารู้อยู่แล้วแหละเอาจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันเป็นเด็กนายถูกป่ะมัน เก้าอี้ก็เลยแบบที่ผ่านมาที่ผมพูดมาตลอดโอ้โหทำไมไอ้2ตัวนี้เก้าอี้มันเลยไม่สั่นคลอนเลยเพราะว่ามันมี back อยู่นั่นก็คือเคียเล็กถูกป่ะแต่การที่เหมือนแบบ เฮ้ยไปเซ็นโทนซินเข้ามาแล้วมันไม่ได้ทดแทนอะไรกับชาโลบาไปเลยอ่ะ เฮ้ยมันทำให้คิดว่าแบบถ้าคิดแบบลึกๆเลยนะแบบโอ้โหแย่ๆไปเลยอย่างเงี้ยมึงมีรับใต้โต๊ะกับเอเย่นป่ะวะอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมมันก็ชวนคิดได้เหมือนกันนะกับการตัดสินใจแปลกๆแล้วก็การที่ได้ตัวใหม่เข้ามาแล้วมันไม่ได้ดีที่จะทดแทนตัวเก่าได้อะคือถ้าสมมติว่าไอ้โทนซินหรือว่าแบบ หรือใครอ่ะหรือบันเดชิลอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันทดแทนอ่ะมันทดแทนพี่ใหญ่มันทดแทนชาโลบาได้จริงๆอ่ะเฮ้ยเราจะไม่ติดเรื่องนี้ถูกป่ะแต่ไอตัวที่มันมีอยู่มันก็งอกงอกแงกๆอ่ะถูกป่ะมันก็เลยแบบทำให้รู้สึกว่าการตัดสินใจของไอ้สองคนนี้ มันมีอะไรแปลกๆอยู่ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรอจับตาดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็หวังพึ่งท็อดด์ โบห์ลี่แล้วกันนะว่าถ้าสมมติอยากจะขับอำนาจของเคียร์เลแคปิตอลออกไปเนี่ยก็ต้องหากลุ่มทุนมาซื้อใหม่ด้วยเหมือนกันอ่ะรอติดตามมาต่อไปในเรื่องนี้แล้วกันนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยก็แค่มาเล่าให้ฟังนะว่า เบื้องหลังของดิวชาโลบาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่โค้ชเลยมันอยู่ที่2ผอ.ร่วมเนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ ยังไม่จบแค่เท่านี้เมื่อกี้เรื่องท็อดด์ โบห์ลี่ใช่ไหมเรื่องของการที่ปลดเรื่องของการเลือกนักเตะนู่นนี่นั่นไปทีนี้ไปพูดเรื่องของการสร้างสนามใหม่หน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากเบนเจคอบนะครับผมของการเดียนนะแล้วก็แมตต์ลอนะครับผมของเทเลกราฟนะมีการพูดถึงว่ายังไง เจคอบไซเบอร์ของการเดียนเนี่ยบอกว่า เชลซีเนี่ยได้มีการพูดคุยเรื่องของการย้ายสนามนะครับผมแซมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยไปในพื้นที่ของเอลส์คอร์ตนะครับผมซึ่งสโมสรเนี่ยกำลังหาข้อยุติเกี่ยวกับการแผนสร้างสนามใหม่ที่ใหญ่กว่านะครับผมและมีการพูดคุยนะครับผมกับ Transport for London นะครับผมที่เป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ดูแลพื้นที่ของเอลส์คอร์ตนะครับผมและโดยคณะกรรมการพัฒนาของ Earls Court นะครับผมนั่นก็คือ Earls Court Development Company นะครับผมต้องการจะสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ผสมผสานนะครับผมและไม่มีสนามบอลอยู่แถวนั้นเลยนะ ซึ่งมีกำหนดที่จะนำเสนอนะครับผมต่อสภาหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะซึ่งในสัปดาห์หน้านะและทีนี้เนี่ย ฝั่งของ Earls Court Development เนี่ยก็จะสามารถเดินหน้าต่อไปได้หากแผนเนี่ยได้รับอนุญาตนะครับผมซึ่งยังเป็นอุปสรรคครั้งสำคัญต่อเชลซีเลยนะโดยบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนในลอนดอนเนี่ยเชื่อว่าแผนดังกล่าวเนี่ยอาจจะแพงเกินไปนะและอาจจะเปิดทางให้กับสโมสรแทนเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยต้องมาดูกันนะว่าสนามฟุตบอลอเนกประสงค์ที่น่าจะดึงดูดในสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยหากแผนของเชลซีเนี่ยได้รับอนุมัติและจะสร้างบนพื้นที่เนี่ยได้หรือเปล่านะครับผมเป็นที่เข้าใจว่าเชลซีเนี่ยได้วางแผนไว้แล้วนะและได้ระบุว่าการสร้างตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ย รูปมันอยู่ไหนวะตรงนี้เขาบอกว่ามันชื่อประมาณว่า Little Bridge Depot นะครับผมเป็นซึ่งเขาบอกว่าเจสันแกนนอนนะครับผมประธานเจ้าทีมท่านที่บริหารของเชลซีเนี่ยได้เป็นผู้นำในการพูดคุยนะครับผมกับ Transport for London นะแล้วก็มีการพูดคุยว่าเชลซีเนี่ยจำเป็นต้องหาข้อตกลงนะครับผมกับ Chelsea Pitch Owner ที่ถือครองกรรมสิทธิ์นะครับผมของ Stamford Bridge ด้วยและจะสามารถขัดขวางนะครับผมพยายามที่จะย้ายสนามได้นะทีนี้ เชลซีเนี่ยไม่ได้ตัดโอกาสที่จะอยู่ในสแตมฟอร์ดบริดจ์พื้นที่เดิมต่อนะหรือว่าจะย้ายพื้นที่ไป relocate ไปนะครับผมเชลซีเนี่ยต้องยื่นข้อเสนอซื้อเอลส์คอร์ตนะครับผมโดยแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่ามูลค่าของสนามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ500ล้านเลยนะครับผม500ล้านปอนด์นะซึ่งเจ้าของสโมสรเนี่ยมุ่งมั่นที่จะเพิ่มรายได้ให้สูงสุดนะครับผมด้วยการสร้างสนามฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศด้วยเหมือนกันนะ ทีนี้เนี่ยมีรายงานจากแมตต์ลอมาเลยนะครับผมแมตต์ลอเนี่ยบอกว่า Earls Court Development Company นะครับผมได้ปฏิเสธต่อความหวังของเชลซีนะที่จะย้ายไปทาง Earls Court นะครับผมและเข้าใจว่าเจสันแกนนอนนะประธานนะครับผม COO นะฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยเขาบอกว่าเชลซีได้ให้คำมั่นกับเชลซี Pitch Owner นะว่ายังไม่มีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของสแตมฟอร์ดบริดจ์จากการประชุมกันหลายครั้งนะและก่อนหน้านี้เนี่ย มีรายงานนะครับผมว่าแกนนอนเนี่ยได้พูดคุยถึงความเป็นไปได้ว่าจะ relocate ไปที่เอลส์คอร์ตนะครับผมซึ่งอยู่ภายใต้การจัดการของ Earls Court Development ด้วยนะเชลซีเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเดอะคันซี่นะครับผมผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของเอลส์คอร์ตนะเมื่อ 2 ปีก่อน และมีรายงานว่าเจสันแกนนอนเนี่ยยังคงดำเนินการพูดคุยเรื่องนี้ต่อไปนะแล้วแกนนอนเนี่ยได้พูดคุยเรื่องนี้นะครับผมกับ Transport for London นะแต่อย่างที่บอก Earls Court Development เนี่ยต้องแถลงปฏิเสธความเป็นไปได้ที่เชลซีเนี่ยจะย้ายไปทางจะย้ายไปทางเอลส์คอร์ตนะครับผมอย่างที่บอก จุดยืนของ Earls Court Development เนี่ยไม่ตัดความเป็นไปได้นะว่าเชลซีเนี่ยจะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อพื้นที่ตรงนั้นนะครับผมและมีการพัฒนาเกิดขึ้นในปี 2026 แต่ยังไม่มีข้ออะไรบอกเลยนะครับผมว่าจะมีการยื่นข้อเสนอไปจนถึงตอนนี้ เขาบอกว่าการที่จะย้ายจากสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมทางเชลซีเนี่ยจะต้องบรรลุข้อตกลงกับเชลซี Pitch Owner ผู้ถือกรรมสิทธิ์ของสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อน และอาจคาดหวังพยายามที่จะย้ายออกนะครับผมและแกนนอนเนี่ยย้ำนะครับผมว่าจุดยืนของเชลซีเนี่ยยังเปิดกว้างในทุก option เลยนะจะอยู่ที่นี่ต่อหรือจะย้ายพื้นที่ไปนะก็ต้องมีการพูดคุยกับเชลซี Pitch Owner ด้วยนะครับผมทีนี้ การที่เชลซีเนี่ยไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยเกี่ยวกับอนาคตของสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยที่ความสัมพันธ์ของกลุ่มทุนของเชลซีนะครับผมนั่นก็คือเคียร์เลคแคปิตอลแล้วก็ท็อดด์ โบห์ลี่เนี่ยพังทลายลงนะเพราะทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องการหาซื้อเขาเรียกนะหาซื้อหุ้นของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเหมือนกันนะ อย่างที่ผมบอกไปนะคือถ้าปัญหามันเยอะปัญหามันเยอะซึ่งอย่างที่บอกตามข่าวเนี่ยมันก็ดูมีความเป็นไปได้ว่าจะย้ายไปเนี่ยมันห่างกันประมาณเนี่ยไม่กี่โลเองนะครับผมแล้ว การที่ย้ายไปคือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ว่างๆทุกคนดูอยู่ตอนนี้เห็นป่ะและถ้าผมจำไม่ผิดนะใครจำได้ใครจำได้หรือว่าจำแตกต่างออกไปก็ลองแชร์มาดูคือผมจำได้ว่า เหมือนเสี่ยหมีอ่ะเคยไปคุยตรงนี้แล้วด้วยซ้ำอ่ะสมัยเสี่ยหมีแล้วมันไม่คืบหน้าเว้ยเหมือนเนี่ยมันตกลงกันไม่ได้ก็เลยไม่ได้ย้ายไปสักทีใช่ป่ะแล้วทีนี้เนี่ยสนามของเราอ่ะ พื้นที่มันก็น้อยถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการแบบอาจจะต้อง relocate หรือเปล่าแต่แผน relocate เนี่ยมันก็ยากเหมือนกันใช่ไหมอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปแต่ เมื่อวานเนี่ยที่ผมพูดในไลฟ์ไปนะ คือสิ่งหนึ่งเลยอย่าลืมนะเว้ย ว่าเราเนี่ยไปซื้อเซอร์ออสบอร์นแมนชั่นมาแล้วนะ จำได้ป่ะเนี่ยเราซื้อพื้นที่ตรงนี้ข้างๆตรงนี้มาแล้ว และถ้าสมมุติว่าเราซื้อ และเราจะย้ายที่ไปไอชิบหายแล้วมึงจะซื้อทำไมวะ นั่นน่ะคือคำถามถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะว่าเราซื้อพื้นที่ตรงข้างๆสนามเนี่ย และเราเนี่ยเหมือนตกลงกับผู้อยู่เดิมนะอันนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนถ้าพูดบ้านเราก็เหมือนเป็นแฟลตทหารประมาณนั้นแฟลตทหารผ่านศึกอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีคนอยู่จำนวนนึงอ่ะแล้วเราซื้อพื้นที่ตรงนี้แล้วแต่เราเนี่ยยังทำอะไรกับตรงนี้ไม่ได้ถูกป่ะเพราะว่า เราจะต้องให้ผู้อาศัยเก่าเนี่ยเขาย้ายออกไปก่อนซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่ปีประมาณ 2027 2028 เราถึงจะทำอะไรกับพื้นที่ตรงนี้ได้นะ แล้วก็ตามแผนเดิมอยู่แล้วถ้าสมมติว่าอ่ะเราซื้อพื้นที่ตรงนี้เพิ่ม เราก็ต้องขยายอ่ะถูกป่ะมันอาจจะเป็นการพูดคุยกันหรืออะไรประมาณอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าการที่เราซื้อพื้นที่ตรงนี้ไปแล้วกับการที่เราต้องไปเสียพื้นที่เสียเงินอีกประมาณ500ล้านปอนด์แล้วก็จะย้ายพื้นที่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย กับ ทุบของเดิมอันไหนมันง่ายกว่ากันอ่ะก็ต้องรอดูกันแล้วกันนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยผมว่าท็อดด์ โบห์ลี่ที่มันแบบโมโหสุดๆเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่า เรื่องของมันไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยทุกคนย่ามใจเรื่องแบบเรื่องธุรกิจเรื่องของนักเตะมากเกินไปหรือเปล่าจนลืมของสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ใหม่ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็ต้องรอดูกันนั่นแหละรอดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงคือ เชลอย่างที่บอกนะแบบรื้อเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่ง คือพื้นที่ของสแตมฟอร์ดบริดจ์เดิมเนี่ย มันก็คือเอียดแล้วอะถูกป่ะเนี่ย มันติดเขาเรียกนะมันติดทางรถไฟอะทั้งใต้ดินเอ่ยทั้งแบบทั้งบนดินถูกป่ะแล้วก็จะมีพื้นที่เก่าหรือพื้นที่อายุอาศัยเดิมอะไรแบบนี้มันก็ขยายยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยซื้อเนี่ยแหละซื้อแมนชั่นตรงนี้เนาะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะขยายสนามเพิ่มได้อะถูกป่ะแต่อาจจะต้องทุบใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้มันคงไม่น่าจะต่อเติมอะต่อเติมมันน่าจะยากยกเว้นว่ามึงแบบคือจะทุบตรงนี้ทิ้งแล้วก็ต่อขยายมาตรงนี้แล้วเพิ่มอีกอย่างนี้มันก็ดูไม่ค่อยมันก็ดูตลกตลกไปป่าวะอย่างที่บอกนะ รอดูแล้วกันนะครับผมว่าสนามใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นที่ไหนและหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะอันนี้เขาก็เหมือนทำแบบจำลองมานะดูดิไอเซอร์ออสบอร์นนี่ยังอยู่ตรงนี้เลยอะเห็นป่ะรอดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าหน้าตาของสแตมฟอร์ดบริดจ์ใหม่จะเป็นยังไงนะครับ ข่าวยาวมากเลยข่าวยาวจริงๆนะเรื่องสนามใหม่นี่ก็ยาวนะข่าวต่อไปนะครับผมนี่กลับมาเยือนทีมนะครับผมกับพี่ใหญ่เตียโกซิลบานะเมื่อวานเนี่ยก็มีรูปนะครับผมว่าเตียโกซิลบาเนี่ยกลับมาเยือนเชลซีนะไปเยือนที่คอปแฮมนะครับผมแล้วก็เนี่ยไปอยู่กับไปเจอพวกสตาฟโค้ชอะไรประมาณอย่างนี้ด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ยเตียโกซิลบาเนี่ยโพสต์ใน X ของตัวเองนะบอกว่าการได้กลับมายังสถานที่ที่พิเศษแห่งนี้เนี่ยมันมีความสุขเสมอเลยนะขอบคุณความรักที่มอบให้กันเสมอมาซึ่งผมเนี่ยรู้สึกแบบเดียวกันเลยนะไว้เจอกันอีกครั้งเร็วๆนี้แล้วกันนะครับผมก็ที่ถามว่ากลับมาทำไมผมว่ากลับมาเยี่ยมลูกว่ะถูกป่ะลูกก็ยังเป็นนักเตะของที่นี่ยังเรียนที่นี่เมียก็คงยังอยู่ที่นี่มั้งถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าในอนาคตเนี่ยพี่ใหญ่จะได้กลับมาช่วยทีม ในตำแหน่งอะไร ในส่วนไหนแล้วกันก็ยังคิดถึงเสมอนะครับผมพี่ใหญ่เตียโกซิลบานะอย่างที่บอกเห็นหน้าทีไรนะก็นึกคำนี้มาตลอดนะอยู่ให้รักจากให้คิดถึงนะครับผมก็กลับมาแล้วก็ดีใจที่เจอกับพี่ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปยังไม่หมดไปกันต่อนะครับผมกับไอ้นี่หน่อยนูริงนะครับผมลาฮิมเซอร์ลิงนะอันนี้เนี่ยไปรายงานจากอเล็กซ์คุกของ Talksport นะครับผมบอกว่าแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดเนี่ยยืนยันนะครับผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยการที่ได้สเตอร์ลิงไปเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยน้อยมากนะจ่ายค่าเหนื่อย 30% ของเงินเต็มของสเตอร์ลิงเท่านั้นเอง แต่คือสเตอร์ลิงเนี่ยได้จากเชลซีประมาณ 325,000 ปอนด์ใช่ป่ะ อาร์เซนอลเนี่ยจ่าย 30% ตกประมาณ 97,000 อ่ะ 97,500 อะไรประมาณอย่างนี้เองนะครับผมโอ้โห แล้วแม่งกูต้องมาจ่ายอ่วมให้มึงอีกนะทีนี้เนี่ยต้องรอดูกันนะครับผมว่าสเตอร์ลิงเนี่ยเขาบอกว่าในส่วนอีก12ล้านปอนด์ที่เหลือเนี่ยเชลซีจะเป็นคนจ่ายค่าเหนื่อยของเขาด้วยเหมือนกันและจะจัดการยังไงแล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าในซัมเมอร์หน้าเนี่ยจะหาคนมาซื้อได้หรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายอาร์เซนอลจะซื้อต่อไปเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผม โอเคอ่ะส่วนข่าวต่อไปนะครับผมไปพูดถึงดาโตโฟฟาน่าหน่อยนะเมื่อวานบอกว่าเอ้ยอาจจะได้ย้ายไปที่เอเธนใช่ไหมจะได้ย้ายไปที่กรีซนะครับผมแต่สุดท้ายรายงานล่าสุดจากนิซาคิเซล่านะบอกว่าดาโตโฟฟาน่าเนี่ยการที่จะย้ายไป AKA เอเธนนะครับผมดูถึงจะเป็นไปไม่ได้จะไม่เกิดขึ้นแล้วนะเพราะว่าฝั่งเอเธนเนี่ย ติดกับราคาที่เชลซีเนี่ยร้องมานะครับผมและพิจารณานะครับผมตอนนี้นะพิจารณาตัวเลือกอื่นไปแล้วด้วยเหมือนกันนะซึ่งตลาดซื้อขายของกรีซเนี่ยจะปิดลงในคืนวันนี้ด้วยเหมือนกันนะ <laughs> ก็ถ้าสมมติไม่ได้ย้ายจริงๆก็คงจะถูกส่งไปอยู่ develop team อะไรประมาณอย่างนี้มั้งเนาะอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามมันต่อไปแล้วกันนะครับผมว่า อนาคตของดาโตโฟฟาน่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมมีรายงานนะมีการเปิดออกมาแล้วเป็น Official นะครับผมกับผู้ตัดสินที่จะตัดสินนะครับผมรับหน้าที่ตัดสินในเกมที่4นะของพรีเมียร์ลีกนะครับผมในซีซั่นนี้นะและเลื่อนลงมานะครับผมเวลาตี 2บ้านเรานะที่เชลซีจะไปเยือนบอร์นมัธในคืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์นะครับผมใส่ชื่อมาแล้วว่าเป็นแอนโทนีเทเลอร์กูจะบ้าตาย <laughs> ก็เป็นแอนโทนีเทเลอร์นะครับผมที่จะรับหน้าที่นะในการตัดสินนะครับผมในเกมที่บอร์นมัธจะเจอกับเชลซีด้วยนะครับผมก็ โอ้แค่ยังไม่เริ่มก็สนุกแล้วไอเวนอ่ะเนี่ยดูดิ เนี่ยต้องมานั่งรื้อประวัติกันอีกโอ้ยดูแต่ละอย่างของมันเนี่ยเห็นไหม แบบโอ้โห ประวัติเยอะไปหมดเนี่ยล่าสุดที่เชลซีเจอกับแมนซิตี้ก็หนึ่งในนั้นใช่ป่ะหรือว่าจะเป็นเกมที่ ลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีแล้วเป็นลิสเจมเนี่ยทำ บอลไปโดนแขนแล้วก็โดนไล่ออกหรืออะไรประมาณเนี้ยหรืออันนี้เนี่ยโควาถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้เหมือนโควาซิตโดนเหยียบแต่โควาซิตโดนไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยค้านสายตาชิบหายจะบ้าตายก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าในคืนวันเสาร์นี้ แอนโทนีเทเลอร์จะสร้างตำนานอะไรอีกหรือเปล่ารอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคเอาส่วนข่าวต่อไปนะครับผมนี่เปิดตัวแล้วเรียบร้อยนะครับผมกับมาริโช โปเชตติโน่นะในฝั่งของทีมชาติอเมริกานะครับผมเปิดเขาเรียกนะประกาศนะว่ามาริโช โปเชตติโน่จะเป็นผู้จัดการทีมของทีมชาติคนต่อไปนะครับผมก็รอดูว่าผลงานจะเป็นยังไงแล้วกันนะสำหรับมาริโช โปเชตติโน่นะครับ โอเคเอาทิ้งท้ายที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมกับวิกเตอร์โมเสสนะครับผมอันนี้เนี่ย official แล้วนะย้ายไปที่ลูตันนะครับผมเป็นแบบสัญญาไม่มีเขาเลยนะเป็นการย้ายแบบไม่มีค่าตัวด้วยนะครับผมจากสปาร์ตามอสโกนะครับผมและโมเสสเนี่ยมีให้สัมภาษณ์ด้วยนะบอกว่าการที่ผมมาที่นี่เนี่ยผมอยากสนุกกับฟุตบอลของผมอีกครั้งหนึ่งนะและผมเนี่ยทำงานหนักเพื่อสโมสรแล้วก็เพื่อทีมและต้องการจะพาทีมกลับไปอยู่ในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันอ่ะก็สั้นๆประมาณนี้นะครับผมก็ ไม่เห็นใน เขาเรียกอะไรนะในแผ่นดินอังกฤษนานนะในเกาะอังกฤษนานนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าวิกเตอร์โมเสสเนี่ยจะพาทีมขึ้นชั้นพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะครับผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับผมโหตอนนี้ก็น่าจะอายุเยอะแล้วมั้งอายุ30กว่าแล้วด้วยเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นไงข่าววันนี้นะโบลี่คิดว่าโบลี่จะหางบซื้อทีมได้หรือเปล่านะครับผมต้องหาเนี่ยหาทุน หาไปซื้อแบบจากฝั่งของกลุ่มทุนเสี่ยหมีมาแล้วใช่ไหมทีนี้ก็ต้องมาหาซื้อจากไอ้พวกเคเลแคปิตอลอีกนะครับผมรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็นะใครได้ดูนัดเมื่อวานบ้างโนนี่มาดูเอเก้นะครับผมประเดิมสวยนะก็ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะเผยตัวมาแล้วนะไอตัวที่ปล่อยชาโลบาออกไปแม่งไอชิบหายก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ผอ.กีฬาร่วม2คนนี้เนี่ยอนาคตมันจะอยู่กับเชลซีอีกนานแค่ไหนนะครับผมคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมหลายคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย